เดี๋ยวมาพามาดูงานรีโนเวทครับ อันนี้โครงเหล็ก เป็นบ้านโครงเหล็กนะครับ โครงเหล็กผสมปูน บ้านปูน เป็นรีโนเวททั้งหลังนะครับ อันนี้จะเป็นบ้านทรงเก่าครับที่รีโนเวทรีโนเวทไปแล้วนะครับ อันนี้เขาจะเรียกบ้านทรงชั้นครึ่ง ตัวที่ผมเดินอยู่จะเป็นบ้านตัวชั้นครึ่ง นี้เมื่อเช้าทำราวระเบียงไปครับ ราวระเบียง ราวระเบียงกันตกแล้วออกมาด้านนอก อันนี้จะเป็นราวระเบียงครับ ราวระเบียง รอบเสาเสาโชว์เสาโชว์อันนี้จะเป็นโครงครับ โครงตัวนี้โครงซ่อนซ่อนรางนะครับ โครงซ่อนรางน้ำซ่อนรางน้ำนะครับช่องช่องรางน้ำโครงซ่อนรางน้ำอันนี้จะเป็นด้านนอกนะครับ อันนี้เราจะใช้ด้านบนจะเป็นติดไม้เชอร่ารอบดั้งนะครับ แล้วก็ด้านล่างเนี่ยตัวส่วนผนังตัวบ้านนี้ผมจะใช้แผ่นวีว่าบอร์ดเซาะร่อง วี แปดมิลนะครับตัวนี้ปึ๊บปึ๊บปึ๊บนะครับหน้าต่างหน้าต่างอันนี้จะเป็นประตูครับช่องประตูเดินตัวนี้จะเป็นระเบียงนะครับ ทางเดินนี่จะเป็นระเบียงประมาณแปดสิบเซนพื้นที่มันจำกัด ระเบียง แล้วก็จะเดินลงบันไดนะครับ ลงไปชั้นล่างเสร็จตัวนี้ก็จะเป็นห้องนะครับ จากตัวนี้จากแปดสิบเซนทางเดินจะแบ่งเป็นสามห้องสามห้องคือเดินขึ้นมาแล้วก็เดินไปตรงระเบียงตัวนี้แล้วก็เปิดเข้าห้อง เปิดเข้าห้องสามห้องครับส่วนชั้นล่างก็จะมีชั้นชั้นล่างก็จะมีสามห้อง ห้องเก่าห้องใหม่ก่อใหม่ห้องนี้ อันนี้เดี๋ยวเจาะหน้าต่างครับยังไม่ได้เจาะหน้าต่าง ส่วนตรงนู้นไกลๆนู่นจะเป็นห้องน้ำสองห้องอันนี้จะเป็นฝ้ารอบนอกครับ เป็นบ้านครับ อันนี้อันนี้รอไว้ยังไม่ติดรอฉาบเสร็จฉาบเสร็จเราต้องปิดปิดแผ่นครับ เพื่อกันฝนสาดเข้าไป